สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแนะนำวิธีการตั้งค่าตัวกล้อง IP Camera ที่ต้องการจะใช้งาน Standalone ร่วมกับแอปพลิเคชันตัว Hik-Connect นะครับ ก็เบื้องต้นทำการล็อกอินเข้าไปที่ตัวกล้องก่อน เมื่อเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็ไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ Configuration นะครับ แล้วก็นะครับอย่างแรกที่จะแนะนำให้ทำก็คือในเมนูหัวข้อ Network นะครับ Basic Setting เนี่ยนะครับ ให้เราทำการเลือก DHCP นะครับ ก็ถ้าใช้งาน Standalone เนี่ยไม่แนะนำให้ Fix ไว้ เพราะว่าอนาคตอาจเกิดปัญหาได้ แนะนำให้เป็น DHCP นะครับ ก็จะช่วยทำให้ลดปัญหาการเกิด IP ชนนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มาที่เมนู Advanced Setting นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Platform Access นะครับ จะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยเขาอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็น eHome เนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ เราใช้เป็นตัว Hik-Connect กด Hik-Connect นะครับ จากนั้นทำการ Enable เปิดใช้งาน ตัวกล้องจะให้เราใส่ตัว Verify Code นะครับ ก็แนะนำให้ใส่เป็นรหัสเดียวกันกับรหัสของตัวกล้อง เพื่อความไม่สับสนนะครับ ใส่เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็กด Save นะครับ เป็นเครื่องหมายสีเขียว จากนั้นให้เราไปที่เมนูอื่นก่อน แล้วก็กลับมาที่เมนูเดิม จะเห็นว่าตอนนี้ตัวกล้องสถานะกลับมาออนไลน์แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราเอาตัวแอปพลิเคชันตัว Hik-Connect เนี่ยทำการสแกน QR Code ของตัวกล้องนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Hik-Connect ได้แล้ว ในส่วนของแอปพลิเคชัน Hik-Connect นะครับ ก็ให้ทำการสมัคร Account ให้เรียบร้อย จากนั้นล็อกอินเข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับสีแดงๆ จากนั้นก็นำไปทำการสแกนตัว QR Code ที่อยู่ด้านหลังตัวกล้อง เมื่อสแกนเสร็จแล้วก็ให้กดตรงคำว่า add นะครับ หรือว่ากดเพิ่ม จากนั้นเนี่ยมันจะถามตัว verify code ก็คือ verify code ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ว่าเป็นรหัสเดียวกันกับตัวกล้องนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็กด next นะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อก็กด save ได้เลย ตรงนี้กด skip นะครับ มุมบนขวากดข้ามไปได้เลย แล้วก็ตัวกล้องก็จะเข้ามาในแอปพลิเคชัน Hik-Connect เราแล้วก็กดดูภาพได้เลย ก็จะเห็นภาพแล้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การใช้งานตัวกล้อง Standalone ร่วมกับตัวแอปพลิเคชันตัว Hik-Connect